ไปซื้อนมที่ท็อปมาจะมาทำโยเกิร์ตแล้วก็เจอกับสิ่งนี้นี่ เป็น banana spread ครีมทาขนมปังรสกล้วยหอมผสมเนื้อผลไม้แท้ รู้สึกว่ามันแบ๊วดี <laughs> packaging มันแบ๊วดีก็เลยเดี๋ยวจะมาลองกินกัน ไปล้างจานก่อน ล้างจานได้ลวกมาก คือที่จริงมันมันไม่ใช่จานแต่ว่ามันแบบเหมือนเป็นถาดไม้แล้วเรารู้สึกว่ามันสวยดี ลอง ทิชชู่เช็ด อืมโอเค มา สะอาดเวอร์ เดี๋ยวจะมา test ในห้องที่คิดว่าแสงสวยที่สุด โอเค เห็นไหมเอ่ยเอาอะไรยันไว้ได้ กล่องทิชชู่ดีกว่า แหม โอเค มา จะมาลองกัน ถอดฟันกัน ฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกทีว่ามันมีอะไรบ้าง คำแนะนำสินค้าต้องแช่เย็นวิธีใช้ ทาขนมปังและแครกเกอร์ ส่วนประกอบโดยประมาณน้ำเชื่อม high fructose สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อุ้ย นมข้นหวาน สิบแปดเปอร์เซ็นต์อุ้ย เนย สองเปอร์เซ็นต์อุ้ย โอเค โอเค น่าจะอร่อย น่าจะอร่อย แล้วว่ารสชาติน่าจะคล้ายๆแบบโตเกียวบานาน่าป่ะ ใช่ไหมกล้วยหอม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอเค เขามีเนื้อกล้วยหอมจริงๆ มอลโทเดกซ์ทริน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไข่ไก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค แล้วก็ <laughs> มีพวกใส่ food additive นี่นะ เนี่ย สารให้ความข้นเหนียว สารกันเสีย สารควบคุมความเป็นกรด สีสังเคราะห์ โอเค ไม่เป็นไร แต่เราจะไม่แคร์ถ้ามันอร่อย วันนี้มีขนมปังอันนี้มาของท็อปเป็นคิวบิก อร่อยสุดละอันนี้ฮึบ จะลองบีบแล้วนะ ตื่นเต้น ถ้ามันหวังว่ามันจะดีอึ๊บ อืมกลิ่นเหมือนโตเกียวบานาน่าอยู่นะ สีสวยอ่ะ เอาตรงคือสีดีกว่าที่เราคิดไว้ในหัว เพราะปกติถ้าเกิดเป็นกล้วยหอมอะไรพวกนี้สีออกมามันจะไม่เหลืองขนาดนี้ก็นะ นี่ เห็นไหมเอ่ย บีบได้แย่มาก หอมดีนะ เหมือนโตเกียวเหมือนโตเกียวบานาน่ามากๆ จะกินแล้วนะ อืม อร่อย อืม อร่อยเลยอ่ะ มันคือแบบ โตเกียวบานาน่าที่ให้เรามาบีบใส่ขนมปังเองหรืออะไรก็ได้ anywhere เฮ้ย work อ่ะ มันควรจะกินกับอย่างอื่นได้อ่ะ อยากลองเฮ้ยจริงแล้วว่าขนมปังปิ้งน่าจะแบบเด็ดกว่านี้ เปิดตู้เย็นมาคือไร้ความหวังมาก โดริโทสรสนาโชชีสถ้ากินด้วยกันก็น่าจะ รสชาติประมาณอะไรอะ อารมณ์แบบ banana cheese ป่ะ คิดเองเออเองมาก แต่กินกับขนมปังก็อร่อยแล้วนะ อันนี้ถือวิสาสะอยากลองนี่ ชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยมแบบสามเหลี่ยมขนาดเนี้ยจะมีอยู่ ไม่กี่สิบชิ้นในในถุง อืม อืมก็ก็พอถูไถนะ <laughs> มันก็ประหลาดประหลาดอ่ะ รสชาติมันไม่ใช่กล้วยชีสเนื่องจากว่า อันนี้มันค่อนข้างจะเค็มระดับหนึ่งอีตัวอีตัวโดริโทสเนี่ย พอมันมาเจอกับอะไรหวานๆแบบนี้ก็ อืม สรุปคืออร่อย อร่อย อร่อยดี ใครจะลองทานกับไอตัวโดริโทสนาโชชีสเรา เราว่าถ้าเกิด เป็นคนปกติเนี่ย ไม่ต้องลอง แต่ถ้าโอเคอยากลองอะไรที่มันประหลาดประหลาดก็ลองก็ได้ แต่เดี๋ยวมาสรุปอันนี้ดีกว่า Banana Spread ของ Pure Food ที่ท็อป รสชาติโอเค อร่อยดี ถ้าเกิดเทียบกับโตเกียวบานาน่าสมมติโตเกียวบานาน่าเต็มสิบใช่ป่ะ เราให้อันนี้ประมาณ แปดจุดห้าถึงเก้า ติดที่สำหรับเราคือเราเราไม่ใช่คนกินหวานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหวานหวานไปสำหรับเรานิดนึง แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นคนที่กินหวานอยู่แล้ว อันนี้เราว่าพอดีอร่อยเลย พูดเลยนะฮะ แล้วกลิ่นจะไม่ได้หอมเท่าโตเกียวบานาน่าขนาดนั้น แต่รับได้หอมอยู่ work work มากซองเท่าไหร่วะ เอออยากรู้ราคา หาบิลกัน อืม อันละยี่สิบห้าบาท ก็โอเคอะแล้วมันได้ครีมเยอะขนาดเนี้ย คือถ้าเกิดเทียบกับโตเกียวบานาน่านี่คืออันนี้ถูกมาก ขอเรียกว่าคุณภาพคุ้มคุ้มกับราคาคุ้มดี อืม อร่อย อืม เอาเป็นว่าเนี่ยแหละไปลองหากินดูแล้วกัน ไปละบ๊ายบาย